สบายดีพี่น้อง <coughs> มื้อนี้บ่าวบุญเพ็งสิพามาหมากเถียงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเถียงใหม่พี่น้องเถียงนี่มันนั่น
สิเฮ็ดเถียงใหม่
เออเฮ็ดเถียงใหม่พี่น้องเถียงนี่มันเก่าแก่แล้วพี่น้องอายุประมาณ400-500ปีแล้วพี่น้องเถียงหลังนี่
สังเกตนี่พี่น้องอย่าคู่ว่าเก่าสำใด <laughs> ปวกกินพี่น้อง
เถียงหลังนี่เก่าแล้วพี่น้องเกิดมาก็เห็นโลดเพิ่นว่าพี่น้องนี่นะเถียงหลังนี่ปวกกินสิเบิดแหละ
สัมผัสบ่าวบุญเพ็ง บ่าวบุญเพ็งมาอยู่ก็เห็นโลด
เจ็ดเถียงพี่น้อง แม่นฮักก็ประมาณ5 ปีพี่น้องมาอยู่ก็เห็นโลดแต่ก่อนนั่นอีกบัดนี้
<laughs> จักสิจักปีเพิ่นวะ
แต่ก่อนนั่นอีกเฮาสิมาม้างเถียงพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าไผอั่นม้างบ่เป็นก็เบิ่งพี่น้องเบิ่งคลิปนี้
เออ
เห็นแน่นอนม้างเถียง
<laughs> มันหักเบิดเลยพี่น้อง
แต่ เฮาก็ม้างไปแน่เลยพี่น้องเอ้ย
ม้างเบิดเลยพี่น้องแป้นกลางปางกลางปีงอยู่เพิ่นม้างลง
เฮาม้างไปแน่แหละมันอัน แฟนนำแหละ
ไม้ก็กองอยู่
เก่ามันสีหน้าตากว่านี้อยู่
ไม้ก็บ่หลายดอกพี่น้อง
เฮาสิขึ้นเทิงบัดนี้พี่น้อง ขึ้นเทิงไปม้างงัดสังกะสีออกแล้วจังสิมาเอาพวกคือพวกค้างออกพี่น้องบัดนี้
เออ เฮาก็สิเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องบ่เถียงหลังนี้มันก็เก่าแล้วพี่น้อง
มา
มุงก็มุงด้วยใบตาลพี่น้อง
อ๋อ
มุงใบตาลแล้วก็หักแล้วพี่น้องเอ้ยเอาไม้ไผ่เฮ็ดเอา ทั้งหน้าก็เซลบ่ได้ทั้งเฮือนครัว
โอ้โอ้โอ้
พี่น้อง
ไม่บ่บุญเพ็ง
เกิดยังขึ้นกระเป๋าบุญเพ่งพี่น้อง
โอ้อย่าเด้อ
โอ้ยมันหักได้อะนะเฮ้ย
เออข่อยโอนอันนี้ข่อยโอน
โอ้
ฮะ
โอ้อย่าทับฉันนะบอกตัวเองเหยียบมันไหว
ออกเด้อเจ้าหันเด้อออกเด้อ มันบ่เหยียบมันบ่มีบ่อนเหยียบดิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ย เสียวเสียวแทน เพื่อขึ้นไปม้างสังกะสี
แล้วก็ซื้อไปแล้วจะเก็บเอาเนาะ
เออ
เออเก็บเอาหนึ่ง
ม้างสังกะสี ข้างนี่ก็เป็นสังกะสีใหม่นะพี่น้องออกเงินกันซื้ออังปีที่แล้วข้างนั้นก็เป็นสังกะสีเก่าสังกะสีตั้งแต่ม้างเฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้คนยากขนาดเลย
ออกมาใส่เถียงนา อันต่อกระเทิบออกไปนี่ก็ มุงใบตาลพี่น้อง
มีความเสี่ยงอยู่พี่น้องเอ้ย ขึ้นเถียงห้างนี่มีความเสี่ยงอยู่
พากันออกมาเฮ็ดซอยกันพี่น้องมีบ่าวบุญเพ็งมีพ่อเฒ่าควัน
สบายดีพี่น้องมวยบาดอนพี่น้อง
แล้วก็มีป้ามวยเนี่ยเนาะพี่น้อง
สบายดี
พากัน
พี่น้องอยู่พื้นเทียงพี่
อยู่พื้นเถียงพุ่น จักเพิ่นมาหยังดอกพี่น้องเอ้ยอันนั้นก็สิมายืนเบิ่ง
สบายดีพี่น้อง
มายืนเบิ่งเนาะพี่น้อง
มาถ่าจับถ่าเจ็บพอมี ส่วนบ่ได้เฮ็ดเวียกนำพี่น้องเอ้ย
ทางตารางอะ บ่แม่นมานอนเว็นบ่ป้าหมวยนี่ เอาเปมาผูกอยู่
สงสัย สงสัย
เถียงกะเก่าแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันกะเฮิงแฮงแล้ว เถียงหลังนี่กะปวกกะกินพี่น้อง แล้วเฮากะสิม้าง ม้างแล้วกะแบ่งกันเนาะ เครื่องที่เฮ็ดเถียงนี่ ไม้แต่ละเส้นแต่ละโตกะบ่าวขวัญ พ่อเฒ่าขวัญเพิ่นสิไปเฮ็ดเถียงนาน้อยเพิ่น เถียงนาน้อยคอยฮักพี่น้อง บ่าวขวัญสิไปเฮ็ดเถียงนาน้อยคอยฮัก แล้วก็เสานี่สาวปุยนาก็สิเอาไปเฮ็ดเถียงสาวปุยนาพี่น้องเอ้ย ปกติแต่ละปีเฮาก็สิอยู่ในเถียงนี่อยู่ร่วมกันเนาะพี่น้อง เพราะว่านาก็เป็นนาทุ่งเดียวกัน แล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นปันนาให้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็เป็นนาของเฒ่าแม่บัดนี้ อยู่ทางเทิงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาก็สิไปเฮ็ดเถียงต่างหาก อยู่ไผอยู่ลาวบัดนี้พี่น้อง แต่ว่ามาเฮาก็ออกมาซอยกันพี่น้อง บ่าวบุญเพ็งมันขึ้นไปม้างเถียงพี่น้อง ขึ้นไปถอนสังกะสี เป็นไงบ่าวบุญเพ็ง ฮ้อนบ่
ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย
ลงจากแผ่นได้เหรอ
แดดโคตรฮ้อนเลย คือแดดมันลงมากระทบกับอันสังกะสี
เบิ่งดูพี่น้อง บ่ให้ม้างเสียจังได๋พี่น้อง มันดอกไปแล้วพี่น้อง คันแม่นว่าเฮาบ่ม้าง เฮาอยู่ต่อไปนี่มันก็สิรอดอยู่บ่พี่น้อง ไม้มันดอกไปเลย เฮาก็เลยเว้ากันว่าม้างพี่น้อง
ทำกับขวัญยืน ขอตีมาดูอันหนึ่งนะ ยืนขอตีมาดูขวัญ ขอตีเจ้านะ ยืนขอตีมาดู ยืนข้างพี่
งัวควายกำลังหลั่งลงมาพี่น้อง ตอนกะสิค่ำๆจักหน่อยพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงกว่าพี่น้อง งัวควายกำลังลงมา เพราะว่านาเฮามันก็เป็นนาที่อยู่ติดห้วยพี่น้อง เถียงเฮาก็อยู่ใกล้ห้วยอยู่พี่น้อง อุดมสมบูรณ์อยู่ กอไผ่ก็หลายพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นปลูกไว้ ไฮ่นาเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ที่ถ่ายให้เบิ่งก็บ่ได้แม่นอวดร่ำอวดรวยดอกพี่น้อง ก็ถ่ายเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ท่งนาก็สุดแสงหูแสงตา ก็บ่แม่นของสาวปุยนาดอกพี่น้องเอ้ย ของสาวปุยนาก็มีน้อยหนึ่งนี่แหละ แถวนี่แหละ ได้ข้าวดำ 20 สอบ 30 สอบนี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> กกมะม่วงก็มีพี่น้อง มะม่วงก็ดกดก จะแม่นว่าดกกะด้อกะเดี้ย พ่อใหญ่เพิ่นปลูกไว้พี่น้อง ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกินเพิ่นว่า โพดโพว่าดกพี่น้อง มีครบเบิด นำเถียงไฮ่เถียงนาเฮา เถียงหลังนั้นก็เป็นเถียงน้าสาวเนาะพี่น้อง เถียงน้าสาวของสาวปุยนาเอง เถียงน้าสาวสร้าง <coughs> ไอ้เถียงหลังนี่ก็สาวปุยนากับพ่อเฒ่าขวัญอยู่นำกัน แล้วก็สิแยกกันพี่น้อง บัดนี้สาวปุยนาสิไปปลูกทางพุ้นแหละพี่น้อง ทางสวนเก่าสาวปุยนาพุ้นแหละ หม่องปลูกหมากกะโพดพุ้นพี่น้องเอ้ย ก็สิไปปลูกทางพุ้นแหละ ทางกกตาลพุ้นพี่น้อง เถียงทางสาวปุยนาบัดนี้ พ่อเฒ่าขวัญเพิ่นก็สิลงไปปลูกอยู่ทางใต้พุ้นพี่น้อง พุ้นแหละ ทางหลักฮั้วหลักฮาวติดกับเถียงเขาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นกะ แต่ก่อนก็อยู่นำกันพี่น้อง เพิ่นก็เอาเมีย เพิ่นก็มีครอบมีครัวแหละพี่น้อง เพิ่นสร้างครอบครัวใหม่ เพิ่นก็สิออกเฮ็ดต่างพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นสิเฮ็ดเถียงนาต่าง เพิ่นสิเฮ็ดนาต่างปีนี้พี่น้อง
เถียงเฮ็ดกันสองคนพี่น้อง
เพิ่นสิเฮ็ดสองคนกับเมียเพิ่นพี่น้อง ก็มาลุ้น
กดไลค์กดแชร์พี่น้อง
ก็มาลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิรอดหรือบ่เนาะพี่น้อง ปีนี้ เพิ่นสิเฮ็ดนาต่างพี่น้อง ก่อนอื่นเบิดไปที่เข้ามาเบิ่งช่องสาวปุยนาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปุยนานี่มีกำลังใจในการถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง กะกราบขอบพระคุณทุกคนเนาะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่องสาวปุยนาเนาะพี่น้อง แล้วก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปุยนาเนาะพี่น้อง ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะพี่น้อง ก็ขอให้เข้ามาเบิ่งช่องสาวปุยนาทุกคลิปทุกคลิปเนาะพี่น้อง ก็มาฮอดนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศแถวท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้อง แล้วก็เฮาออกมาม้างเถียงมื้อนี้ ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งช่องสาวปุยนา